รู้สึกจะมีอยู่สองรูปข่มขู่และด่าฆราวาสท้าตีท้าต่อยแล้วสำนักพุทธมีไว้ทำอะไรทำไมเฉยจังเลยนิ่งจังเลยอย่าทำเป็นเล่นไปนะครับศาสนาเนี่ยมันจะล่มสลายเหมือนอินเดียนะ
เนื่องจาก มี
จากกรณีที่มีพระรูปหนึ่งได้ท้าตัวต่อตัวเวทีไหนก็ได้กับฆราวาสออกทางสื่อโซเชียลจนเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ออกไปต่างๆนานาล่าสุดทนายอนันต์ชัยชัยเดชประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรมได้โพสต์ข้อความกล่าวถึงกรณีดังกล่าวระบุว่าคณะสงฆ์จังหวัดชลบุรีและสำนักพุทธจังหวัดชลบุรีท่านทำอะไรอยู่ครับทำไมปล่อยปละละเลยให้พระสอเสือในสังกัดท้าตีท้าต่อยกับฆราวาสอย่างกับนักเลงโตไม่สำรวมเลยเป็นโลกวัชชะทำให้คณะสงฆ์โดยรวมเสียหายจากที่ก่อนหน้านี้ทนายอนันต์ชัยชัยเดชได้ไลฟ์สดพูดคุยกับมหาหมีดร.ประยุทธ์ประเทศเสนาถึงประเด็นดังกล่าวพร้อมจี้สำนักพุทธต้องเข้ามาจัดการเรื่องนี้โดยในช่วงหนึ่งของการไลฟ์ทนายอนันต์ชัยกล่าวว่ากรณีที่มีพระรูปหนึ่งออกมาท้าตีท้าต่อยกับฆราวาสเจ้าคณะผู้ปกครองต้องทำยังไงสำนักงานพระพุทธศาสนาต้องทำยังไงทำไมเฉยจังเลยท่านเจ้าอาวาสฟังไว้นะครับมีพระหลายรูปที่ข่มขู่และด่าฆราวาสรวมถึงท้าตีท้าต่อยเจ้าอาวาสท่านเป็นรูปแรกที่ต้องดำเนินการเรื่องนี้รู้สึกว่าตอนนี้จะมีอยู่2รูปที่ออกมาท้าตีท้าต่อยแต่ไม่ขอเอ่ยชื่อซึ่งเจ้าคณะผู้ปกครองหรือเจ้าอาวาสจะต้องเป็นด่านแรกที่ต้องตักเตือนวาจาหรือลายลักษณ์อักษรจากนั้นก็ต้องเป็นเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัดต้องดำเนินการและตอนนี้สำนักพุทธมีไว้ทำอะไรเพราะฉะนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องเข้าไปตักเตือนอย่าปล่อยให้มีการด่าทอฆราวาสแบบนี้ซึ่งเราในฐานะทนายกองทัพธรรมจะติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดอย่าเป็นเล่นไปนะครับเพราะเหมือนเป็นบ่อนทำลาย
ในกรณีที่พระรูปหนึ่งนี่นะออกมาท้าตีท้าต่อย
ครับ อ่าฮะ
ท้าชกกันเนี่ยนะฮะ เจ้าคณะผู้ปกครองจะต้องทำยังไงสำนักงานพระพุทธศาสนาจะต้องทำยังไงทำไมเฉยจังเลยและนิ่งจังเลยเจ้าวัด
ถ้ามี อ่า
ฟังไว้นะครับมีพระหลายรูป ที่ข่มขู่และด่าฆราวาส
ครับ
ท้าตีท้าต่อย เจ้าอาวาส เป็นรูปแรกนะครับที่จะต้องดำเนินการเรื่องนี้มีแต่พระรูปนี้นะครับที่ออกมาท้าตีท้าต่อยรู้สึกจะมีอยู่สองรูป
อ่า ครับ
แต่ไม่ขอเอ่ยนามนะมีอยู่สองรูป
อ่า
ซึ่งเจ้าคณะผู้ปกครองคือเจ้าอาวาสจะต้องเป็นด่านแรกที่จะต้อง
ตักเตือนนะ
ตักเตือนเป็นวาจาหรือลายลักษณ์อักษร
ตักเตือน แล้วก็สอนครับ
แล้วถ้าไม่ได้ปั๊บถ้าเป็นเจ้าอาวาสก็คือเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัด
ต้องดำเนินการ
ต้องดำเนินการแล้วสำนักพุทธมีไว้ทำอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะถ้าสรุปอย่างเงี้ยอยากจะคุยอย่างนี้ได้ไหมครับมหาหมีครับว่าพระที่ออกมาเนี่ยออกมา
เนื่องจาก อ่า
ต่อว่าต่อขานฆราวาสด่าฆราวาสเนี่ย เจ้าคณะผู้ปกครองก็คือเจ้าอาวาสตำบลอำเภอสำนักพุทธต้องร่วมมือกันไปตักเตือน นะครับอย่าปล่อยให้มีการ บริพาท
ครับ
ฆราวาสอย่างนี้
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราในฐานะที่เป็นมูลที่ทนายกองทัพธรรมนะครับจะติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด
ครับ
แล้วจะดูซิว่า เจ้าคณะผู้ปกครองของพระเนี่ย รวมถึงสำนักงานพระพุทธศาสนาประจำจังหวัดนั้นๆเนี่ยนะครับ หรือแม้แต่พุทธชาติเนี่ย จะทำตามที่เราบอกกล่าวหรือเปล่า ท่านอย่าเฉยนะครับทั้งคณะสงฆ์ผู้ปกครองแล้วก็ทั้ง สำนักงานพุทธศาสนาประจำจังหวัดนั้นๆนี่นะครับ ศาสนาเนี่ยมันจะล่มสลายเหมือนอินเดียนะ อย่าทำเป็นเล่นไปนะครับเพราะว่าเป็นการอะไรนะมามีเป็นการบ่อนทำลายเหมือนกัน
ขณะที่มหามีบอกว่าถ้ามีพระรูปใดรูปหนึ่งมีพฤติกรรมแบบนี้อาจจะไม่ถึงขั้นปาราชิกซึ่งเป็นหน้าที่ของเจ้าอาวาสเจ้าคณะตำบลหรือเจ้าคณะแขวงที่เป็นผู้บังคับบัญชาชั้นต้นจะต้องมีการเข้าตักเตือนหากไม่ดำเนินการถือว่าละเว้นการปฏิบัติละเมิดจริยาพระสังฆาธิการและสำนักพุทธซึ่งมีหน้าที่ปกป้องพระพุทธศาสนาซึ่งสามารถที่จะดำเนินการทางสงฆ์ได้ด้วยการทำหนังสือตักเตือนและสอบอธิกรณ์หากปรากฏความผิดถ้าสำนักพุทธไม่ทำก็จะถูกกล่าวหาว่าละเมิดการปฏิบัติเพราะสำนักพุทธมีหน้าที่ปฏิบัติในการปกป้องคุ้มครองพระพุทธศาสนา
ถ้ามีพระรูปใดรูปหนึ่งนะครับท่านมีพฤติการลักษณะอย่างนี้นะครับ
ครับ
อาจจะไม่ถึงขั้นต้องปาราชิกสมมุตินะครับเราดูตรงนี้ก่อนแต่ถ้อยวาจาการพูดการจา
ครับ ฮะ
การแสดงออกทางสื่อ มันแพร่กระจายไปทั่วประเทศหรืออาจจะทั่วโลกถ้ามีใครเปิดดู
ครับ ครับ
ถ้าเป็นพระลูกวัดเป็นหน้าที่เจ้าอาวาส จะต้องนิมนต์มาแล้วตักเตือนท่าน
อ่า
ถ้าท่านเป็นเจ้าอาวาสเสียเอง
ครับ
นะครับสมมุติว่าเป็นเจ้าอาวาสพระรามหลวงหรือเจ้าอาวาสวัดลาด เป็นหน้าที่ของเจ้าคณะตำบลหรือเจ้าคณะแขวง
ครับ
ที่เป็นผู้บังคับบัญชาชั้นต้นจะต้องตักเตือนท่าน
ครับ
ด้วยวาจาหรือเป็นหนังสือ
ครับ
นะครับถ้าเจ้าคณะตำบลไม่ดำเนินการเป็นหน้าที่เจ้าคณะอำเภอและเจ้าจังหวัดและเจ้าคณะภาค
อืม
แต่ละขั้นตอนที่ไม่ดำเนินการถือว่าเป็นเจ้าพนักงานละเว้นปฏิบัติเนื่องจากว่าพระสังฆาธิการตามมาตรา 45 พรบสงฆ์ถือว่าเป็นเจ้าพนักงาน
ครับ
ตามความในประมวลกฎหมายอาญาท่านมีหน้าที่ตามกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ 23 ว่าด้วยอำนาจเจ้าคณะภาคเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอเจ้าตำบล
ครับ
รู้สึกว่าในวงเล็บที่ 4 หรือ 5 ก็คือระงับอธิกรณ์ตักเตือนแล้วก็ดูแลระงับความสงบเรียบร้อยในเขตที่ปกครองของตนถ้าไม่ทำก็คือละเมิดจริยาพระสังฆาธิการเพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะครับอย่าปล่อยให้ชาวบ้านเขามากลด่าพระอย่าปล่อยให้พระปฏิบัติตัวจนกระทั่งว่าเรียกว่าโลกวัชชะคือเขาติเตียน
ครับ
ต่อมาทางพระมหาวัฒนา พระมหาปริญญาธรรม9ประโยค อาจารย์ประจำมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย หนึ่งในพระอาจารย์สี่รูป หรืออเวนเจอร์พระ ได้โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่า แจ้งให้ทุกคนทราบ ขอตัดพระสันติ ออกจากทีมอเวนเจอร์ เนื่องจากมีพฤติกรรมก้าวร้าว ท้าทายชกต่อย ขัดกับหลักของพระภิกษุอนุปคาโต หรือการไม่ทำร้าย ด้านพระสันติออกมาชี้แจงถึงคลิปที่มีการท้าตัวต่อตัวกับอาจารย์เบียร์ว่าคลิปที่เห็นมีคนเอาไปตัดต่อเอง ความจริงวันนั้นที่พูดไม่มีการท้าชกท้าต่อยใดๆ ไปดูในช่องได้ตนเขียนเอาไว้ชัดเจนว่าคนจริงไม่ทำร้ายคนข้างหลัง ส่วนเรื่องอาจารย์เบียร์ตนก็พูดถึงทุกวันอยู่แล้ว พอดีวันนั้น FC มาแย่มากวนว่าตัวต่อตัวไหม ตนเลยบอกไปว่าไม่ไปหรอกโหนกระแส ไปลุมพินีราชดำเนินดีกว่า แต่ไม่ได้ไปท้าต่อยท้าชกอะไร แค่ท้าดีเบตธรรมะตัวต่อตัว ตนเป็นพระจะไปท้าชกใครได้ยังไง ไม่ทำแบบนั้นอยู่แล้ว
หากคุณผู้ชมชื่นชอบสื่อแบบยุคนทีมข่าว Easy News EasyYukhon สามารถสนับสนุนสินค้าชุมชนสุดยอดของเราได้เลยนะครับที่เห็นรู้จักไหมฮะคุณผู้ชมครับนี่คือหม่ำเนื้อวัวนะครับน้ำหนัก360 กรัมบวกๆราคา199 บาทเท่านั้นนะครับของแท้แน่นอนส่งตรงมาจากทางภาคอีสานนะครับเป็นหม่ำนะฮะคุณผู้ชมได้ไปจะเอาไปตากเพิ่มเติมจะเอาไปจีเอาไปทอดเอาไปเวฟเอาไปนึ่งโหมันทำได้หมดเลยนะครับเป็นหม่ำนะสูตรอีสานอร่อยแท้แน่นอนนะครับสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือว่ากดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยนะครับ ดูสภาพของเนื้อหม่ำนะครับ360 กรัมบวกๆนะครับ199 บาทสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือว่ากดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับผมรับประกันของดีมีคุณภาพสนับสนุนสื่อแบบเราแล้วก็ยืนเคียงข้างชาวบ้านทำมาหากินกับชาวบ้านช่วยอุดหนุนสินค้าจะเรียกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้ไหมคุณผู้ชมครับนี่คือหม่ำนะฮะกินเป็นไหมฮะ หม่ำดูนะครับ น้ำหนักเนี่ยหนักมากอร่อยมากนะครับใครกินเป็นเนี่ยผมแนะนำเลยนะฮะหม่ำทีนี้มาต่อกันที่ไส้อั่ว อันนี้ขายมา 3-4 ปีแล้วนะครับทีเด็ดของแท้แน่นอนนะครับมี2แบบนะครับเผ็ดกับไม่เผ็ดราคา220 บาทน้ำหนักถึงครึ่งกิโลกรัมเลยนะครับมีสูตรเผ็ดกับสูตรไม่เผ็ดสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์อันนี้เป็นสูตรเฉพาะเลยนะครับที่กินมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กๆนะครับเป็นสูตรบ้านแม่เพื่อนนะครับไส้อั่วในอย่างดีนะครับ ดูนะฮะเห็นแล้วน้ำลายไหลนะครับสุกแล้วนะครับพอคุณผู้ชมได้ไปจะเอาไปจีจะเอาไปทอดก็ได้นะจะเอาไปเวฟก็ได้นะครับเอาไปอุ่นซ้ำอ่ะนะแล้วกินได้เลยเราเลือกไส้อั่วที่ไส้ขนาดกำลังพอดีนะฮะนะไม่ใหญ่เกินไปนะอันนี้มันเป็นรสนิยมการทานนะบอกว่าไส้มันต้องไม่ใหญ่มันต้องแบบว่าพอดีคำนะเนื้อเนื้อเน้นๆนะครับสูตรนี้นะครับอยู่มาผมว่าหลายสิบปีแล้วแหละนะหลายสิบปีทำมาจากรุ่นของคุณแม่เลยนะครับนะคุณแม่ของเพื่อนนะเนี่ยครับชุดละ220 บาทมีเผ็ดกับไม่เผ็ดนะครับหากคุณผู้ชมชื่นชอบเผ็ดๆหน่อยก็เลือกเผ็ดถ้าไม่กินเผ็ดเลยนะครับนะก็บอกว่าไม่เอาเผ็ดนะสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือว่ากดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับน่าทานมากคือที่เห็นเนี่ยเป็นสีแบบนี้คือมันใส่ช่องฟรีซมานะใส่ช่องฟรีซมานะครับมาต่อกันที่โอ้โหอันนี้สุดยอดละนะเห็นขาวๆแบบนี้เนี่ยก็คือออกมาจากตู้เย็นนะครับช่องฟรีซแหนมยุคนครับ ชุดละ150 บาทเท่านั้นสนใจพี่ก็ว่าสนใจเข้ามา1ชุดเนี่ยจะมีถึง10ชิ้นนะครับชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับนะเป็นแหนมถ้าเป็นภาษาเหนือเนี่ยบ้านผมก็เรียกว่าจีนส้มเป็นจีนส้มเป็นแหนมที่อร่อยที่สุดเท่าที่ผมเคยกินมาแล้วนะครับตอนนี้เรากำลังพัฒนายกระดับไปเรื่อยๆเข้าใจว่าในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านะครับเราจะมีแหนมทรงคุณภาพเหมือนกับที่คุณผู้ชมเห็นตามร้านสะดวกซื้อหรือว่าตลาดสดทั่วไปเรากำลังพัฒนานะครับเพราะมันประสบความสำเร็จนะไปไหนมาไหนคนก็ทักผมยุคนมีแหนมหรือเปล่านะคุณผู้ชมครับเนี่ยฮะแหนมยุคนเป็นแหนมหมูนะครับมีเนื้อหมูอย่างดีนะครับหนังหมูอย่างดีแล้วก็พริกขี้หนูสวนจากภาคเหนือเลยครับพริกขี้หนู2เม็ดใส่เข้าไปในแต่ละชิ้นนะครับรับประกันนะครับว่าอร่อยหมดจดงดงามคุณภาพเยี่ยมนะขายต่อเนื่องมา 3-4 ปีนะครับตอนนี้กำลังจะยกระดับสินค้าให้มันมีมาตรฐานนะเพื่อที่จะเอาไปจัดจำหน่ายให้กับคุณผู้ชมได้ทั่วทั้งประเทศสามารถหาซื้อได้ตามตลาดร้านค้าต่างๆนะครับแหนมยุคนนะครับอร่อยแท้แน่นอนหลายคนเนี่ยเป็น FC สั่งเข้ามาเนี่ยบอกว่าสั่งซื้อต่อเนื่องเพราะติดใจรสชาติกินมาหลายปีแล้วนะครับกดสั่งซื้อได้ลิงก์ไลน์ครับ150 บาทและที่สำคัญของเหล่านี้เนี่ยคุณผู้ชมได้สนับสนุนชุมชนได้สนับสนุนชาวบ้านได้สนับสนุนสื่อแบบผมเนี่ยนะผมก็ขายของบางครั้งก็หลายๆชิ้นก็แค่ไม่ได้อะไรเลยนะครับนะแต่มันจะได้มีทีมข่าว จะได้มีนักข่าวออกไปทำข่าวไงนะเพราะต้องจ้างเขาจ่ายเงินเดือนต้องจ่ายค่ารถค่าน้ำมันโอ้โหเยอะแยะตะแปะไก่ภาษีอะไรต่างๆนานานะครับเพราะนั้นเนี่ยก็ต้องหารายได้ผมก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอย่างสูงนะครับที่เข้าใจแต่คนที่ไม่เข้าใจนะครับคนที่ ก็ไม่รู้เหมือนกันก็เขาคง บ้านเขารวยผมว่านะไม่เคยทำมาหากินอะไรนะครับก็จะมาต่อว่าต่อขานนะครับนี่ผมทำมาหากินสุดจริตสุดแล้วนะครับสีเทาไม่มีนะครับไม่มียุ่งเกี่ยวทั้งนั้นนะครับทำมาหากินแบบนี้แหละอาจจะได้เงินยากหน่อยแต่มันก็ภูมิใจบาท2บาทเพราะนั้นเนี่ย คือเป็นองค์กรข่าวไง Easy ยุคน Easy New เนี่ยมีทีมงานโอ้เป็น10กว่าคนนะครับนะนี่ขนาดฟันฝ่านะเศรษฐกิจแบบนี้ก็ต้องอยู่ให้ได้ไม่งั้นเราก็ไม่มีหรอกครับนักข่าวไม่มีทีมข่าวไม่มีทีมตัดต่อไม่มีอะไรแบบนั้นนะครับผมก็เป็นนักข่าวไปอ่านข่าวธรรมดาธรรมดาทั่วไปแต่เมื่อเราเลือกแล้วไง ว่าเราจะมีอุดมการณ์เป็นของตนเองเราก็ต้องหาเงินเข้าองค์กรนะหาเงินเข้าองค์กรนี่ฮะเงินนักการเมืองอะไรผมก็ไม่รับนะครับนะผมก็ยืนหยัดด้วยลำแข้งของตนเองอย่าลืมนะฮะใครที่เพิ่งเปิดมาดูอันนี้หม่ำโอ้โหสวยงามมาก หม่ำจากอีสานเลยนะฮะจากอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับน้ำหนัก360กรัมบวกๆนะครับเลือกอันอย่างดีมาเลยนะ360กรัมบวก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 ไปเลยผมบอกทีมงานไว้นะครับ199 บาทเท่านั้นสนใจพี่ก็ว่าสนใจเข้ามานะครับหรือว่ากดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เช่นเดียวกันครับคุณผู้ชมครับ